เรามาดูรังนกพญาปากกว้างอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นรังของนกพญาปากกว้างสีดำหรือ Dusky Broadbill ใช่ไหมแดนใช่ไหมครับ นะ รังนี้น่าจะเป็นรังเก่าที่นกเคยใช้ทำมาหลายปีแล้วเพราะเราดูจาก
ยังไม่เสร็จ
ที่รังมันจะมีไอ้ ต้นเดฟเขียวๆขึ้นคลุมอยู่ด้วยใช่ไหม
มันเอามาตกแต่งเหรอคะ
อืมคิดน่าคิดว่าไม่ไม่น่าจะ
หรือมันขึ้นเอง
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะขึ้นเองมากกว่า แล้วก็นกก็มาใช้รังเก่า
แสดงว่ามันเก่าแล้ว
ใช่ใช้รังเก่านะมันก็คงมาซ่อมแซมนิดหน่อยนะ
แล้วลูกมันมียัง
ตอนนี้น่าจะมีลูกแล้วเพราะว่าเราเห็นแม่มันเข้าไปป้อนอาหาร เห็นไหมพ่อหรือแม่ไม่แน่ใจแต่ว่าเข้าไปเกาะอยู่ที่
เห็น
ปากโพรงหน้ารังแล้วก็ป้อน
หน้ารัง ยังแล้ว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 ตัวผู้กับตัวเมียมันดูแยกกันยังไง
ครับ เออนี่เดี๋ยวต้องไปเปิดหนังสือดูอีกทีนะนะไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายกันมากตัวนี้นะฮะแล้วนี่พญาปากกว้าง
ดำ
ดำนะลักษณะรังก็คล้ายๆกันคือห้อยแบบนี้เหมือนกัน
ครับตัวผู้กับตัวเมียของนกพญาปากกว้างสีดำเนี่ยเหมือนกันครับไม่มีความแตกต่าง พวกนกพญาปากกว้างทั้งหมดเนี่ยก็จะทำรังคล้ายๆกันคือเป็น เอ่อเหมือนก้อนขยะที่ห้อยๆลงมาจากปลายกิ่งไม้
นักเรียนอย่างรังนกที่ชนิดที่มันเป็นห้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งมีรังนกเอ่ออันนี้เป็นนกยาปากกว้างใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วมันมีรังนกอะไรอีกบ้างคะ
ในกลุ่มของปากปากกว้างทั้งหมดอ่ะนกพญาปากกว้างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรังห้อยแบบนี้มันอาจจะมีชนิดอื่นที่ห้อยแต่ว่าจะไม่มีหางบางทีมันกลมๆเฉยๆไงส่วนที่เป็นกลมๆเฉยๆ
อืม
รังมันก้อนขยะก้อนประมาณใหญ่แค่นี้ครับประมาณสามสี่รังเลยครับมันอยู่ตรงต้นโมกอะครับ
อ่า
เป็นรังนกอะไรเหรอครับ
อันนั้นเป็นรังของนกเอี้ยง รังของนกเอี้ยงจะเหมือนก้อนขยะเหมือนกันแต่จะค้างอยู่บนพุ่มไม้
มันทำรังยังไงครับนักเรียน
ซ้อนๆกันเหมือนดูเหมือนก้อนขยะที่
เอาขยะมา
ติดอยู่ตามกิ่งไม้
เคยเห็นมันทำจากคราบงูด้วยนี่ครับนี่มันเป็นรังนกอะไรครับ
เป็นไอ้ก้อนก้อนๆเหมือนขยะเนี่ยน่าจะเป็น
แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยน
รังของพวกนกเอี้ยงอ่ะ แต่ไอ้รังเนี่ยเมื่อกี้น้าเห็นตัวแล้วเป็นนกเอี้ยงด่างแล้วก็ คิดว่ามันคงมีลูกอยู่ในรังแล้วเพราะว่า มันแม่นกมันคาบ
ที่อยู่ไปด้วยครับ
เหยื่อมาด้วยทำท่าเหมือนจะป้อน
แม่ เปียก
แต่ของพญาปากกว้างมันจะอยู่
มันจะห้อยลงมาข้างล่างโดยที่ ผูกติดไว้ตรงปลายกิ่งแล้วห้อยลงมาข้างล่าง ซึ่งจะเหมือนกับรังของพวกนกกินปลีที่อยู่ในเมืองเคยเห็นไหม
ถ้านกกินปลีรังจะเป็นอ๋อเป็น
มันจะเอาขยะมา
เป็นก้อนๆเหมือนกันแต่ห้อยอยู่ห้อยอยู่
รัง ที่บ้านปูนแต่เล็กกว่าไหมครับ
คือพวกนี้เขาจะหาวัสดุที่เขาหามาได้แถวๆนั้นเอามาทำรัง
ใช่ครับใช่
ไม่เลือกว่าเป็นอะไร
อย่างกินปลีที่อยู่ในเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเศษ
ได้สปอนเซอร์โตโยต้า
พลาสติกมี กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยจะเอามาหุ้มๆแล้วสุดท้ายอาจจะหาใยแมงมุมมาพันอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้วัสดุนี้มันติดกัน
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นรังแบบหนึ่ง
ย่อนย่อนย่อน
นี่ครับรังนกกินปลี คุณเห็นมากี่วันแล้วอ่ะ มีตัวอยู่ด้วยเห็นปากไหม
เออเห็นว่า
มีตัวด้วยมีตัวมีตัวเยี่ยม
ตรงนั้นคือปากทางเข้าครับ
นกอะไรเนี่ยทรงดูแล
นกกินปลีอกเหลือง
มีพวกกากมะพร้าวพวกเศษ ขี้เลื่อยพวกนี้ค่ะก็มีทิชชู่แล้วก็มีพวกใยแมงมุมด้วยค่ะ
ช่วงเวลาสำคัญเมื่อนกทำรังคือการเลี้ยงลูก เมื่อแม่นกป้อนอาหารให้ลูกนก เราจะเห็นถุงเล็กๆที่แม่นกคาบไปจากก้นลูกนก ลูกนกในวัยอ่อนจะอึถ่ายออกมาเป็นถุง แม่นกจะใช้ปากจิ้มที่ก้นลูกนก เป็นการกระตุ้นให้ลูกนกรู้ว่าจะต้องอึถ่ายออกมาให้แม่นกคาบไปทิ้ง
มีรังนกอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเป็นรังนกที่ มีความละเอียดมากที่สุดแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีขั้นตอนวิธีทำเป็นยังไงบ้าง นะครับ
ก็วันนี้เนี่ยเรามาที่เพชรบุรีว่ามันมีรังของนกกระจาบ กำลังทำรังอยู่ แล้วก็เรามาดูว่านกเนี่ยทำรังเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาเฝ้าสังเกตแล้วก็ถ่ายรูปบันทึกกันเอาไว้อะค่ะ
แม่หน่อยครับวาดอะไรครับ
ก็แม่หน่อยวาดรังนกกระจาบไง มันเป็นชุมชนที่อบอุ่นนะเห็นไหมอยู่กัน และแถมยังได้เห็นทุกขั้นตอนของการสร้างรังด้วย มีทั้งรังที่เพิ่งเริ่มสร้าง แล้วก็รังที่สร้างจนพร้อมจะให้ตัวเมียอยู่ แล้วก็มีห้องใช่ไหมมีห้องที่จะให้ตัวเมียพัก ตัวผู้เขาก็ทำปล่อง ทางเข้าออกลงมา แต่บางอันเนี่ยจะเห็นเลยตั้งแต่เริ่มสร้างรังจนกระทั่งสร้างเสร็จ ทุกทุกช่วงของการสร้างรังเนี่ยได้รวมกันอยู่ในในกิ่งเดียวกันน่ะ ไม่ต้องไปหาดูไกลอ่ะ
นกกระจาบธรรมดาเป็นนกที่อาศัยอยู่รวมกันตามท้องทุ่งโล่งและอยู่รวมกันเป็นฝูง เมื่อถึงฤดูทำรังก็จะทำรังใกล้ๆกัน การอยู่รวมกันก็จะช่วยกันป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ผู้ล่าได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะรังที่มีลักษณะแขวนจากปลายยอดไม้ ซึ่งมีทางเข้าทางด้านล่าง จะทำให้สัตว์ผู้ล่าไม่สามารถเข้าไปในรังได้
แล้วปกตินกกระจาบมันนอนในรังอย่างนี้ไหมอะ
ปกติมันจะไม่ค่อยนอนนะยกเว้นว่าตัวเมียที่จะตอนที่มีไข่หรือมีลูก
นกกระจาบธรรมดาตัวผู้จะเริ่มสร้างรังโดยการจิกฉีกใบต้นหญ้าธูปฤาษีคาบออกมาเป็นเส้นนำมาพันปลายยอดอ่อนของต้นทำรังโน้มเข้าหากิ่งและพันสานกันให้เป็นวงกลมเล็กๆและจะค่อยๆสานถักทออย่างละเอียดจนเป็นรูปโดมที่ใหญ่ขึ้นห้อยจากปลายกิ่งลงมาโดยมีที่เกาะอยู่ด้านล่างจากนั้นก็จะรอให้ตัวเมียเข้ามาเลือกเกาะถ้านกตัวเมียตกลงเลือกนกตัวผู้ก็จะสานต่อส่วนปลายปล่องเป็นทางเข้ารังด้านล่างของโดมถือเป็นรังนกกระจาบธรรมดาที่เสร็จสมบูรณ์สำหรับให้ตัวเมียวางไข่ได้รังนกกระจาบธรรมดาถือว่าเป็นรังที่ถักทอได้อย่างละเอียดและประณีตมากที่สุดในบรรดานกทำรังจากการใช้ปากสอดเส้นหญ้าสานไปสานมาอย่างละเอียดทีละเส้นหากจะเปรียบเทียบกับรังนกกระจาบทองที่ชอบทำรังตามดงหญ้าต้นธูปฤาษีซึ่งจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆตามชายทุ่งนกตัวผู้มีสีเหลืองทองโน้มก้านต้นธูปสานพันกันไว้ด้วยเส้นใบจากต้นธูปฤาษีจากนั้นจะสานรังเป็นรูปทรงกลมอย่างหยาบๆแตกต่างจากรังนกกระจาบธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด